ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างคะพี่เตอร์ตอนนี้
เป็นไง
กับพี่พลอยค่ะ
ความสัมพันธ์เหรอครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับไม่ค่อยได้เจอกันนะครับจริงๆแล้วคือตอนนี้เนี่ยคือ
เออ
ผมลุยอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
อยู่เป็นประจำเพราะว่าผม
ค่ะ
ค่ะ
สร้างรายการ Ride with me อยู่ครับ
ค่ะ
เออ
ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ปั้นข่าวให้ผมนะครับตอนนี้รายการดังตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้ว
อืม
เออพี่เตอร์หลายคน
ค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวลือเรื่องว่าก่อนหน้านี้
ตอนนี้ถ่ายตอนเสร็จตอนแรกเสร็จแล้วครับกำลังตัดต่ออยู่ครับผม
อย่างก่อนหน้านี้มีข่าวลือเรื่องว่าพี่เตอร์กลับบ้านหรือไม่กลับหรือเรื่องหย่าอะไรอย่างงี้มันยังไงคะพี่
เออ
ก็ ตอนนี้การคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวขอผมสรุปที่บ้านก่อนนะครับขอเรื่องส่วนตัวนี้ขอไม่พูดแล้วกันนะ
ค่ะ
เออหลาย
ครับขอ
ยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปเออ
คนมองว่าจะหย่าหรือเปล่าพี่
เอาไว้ว่าเดี๋ยวผมคุยกับพลอยให้เรียบร้อยแล้วก็สรุปกันที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกาศข่าวอีกที
อ่า
มี
นั้น
พี่เตอร์ครับตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับพี่
โอกาสได้กลับไปที่บ้านหรือยังคะพี่เตอร์
เรามาคุยกันเรื่องงานดีกว่าไหม
พลอยเลย
ณตอนนี้คือยังไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอกันเลยใช่ไหมคะ
มีคนบอกว่า
ก็ไม่ค่อยได้คุยคือผมก็วิ่งอยู่ต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำเนี่ยครับเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่พิธีกรทั้งหมดเนี่ยขี่กันเองลุยกันเองเราไม่ได้ชิปรถกันนะครับขี่กัน
ค่ะ เออ
ค่ะ
ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ มันมาจาก biker จริงๆนะครับเพื่อ
อืม ค่ะ
biker แล้วก็วิ่งดูเส้นทางกันต่างจังหวัดเงี้ยเพื่อจะดูเส้นทางที่สวยๆตรงไหนที่คนเขายังไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ควรจะไปดูกัน
ค่ะ อา อา
อืม
มีอะไรที่ตื่นเต้นบ้างต่างจังหวัดเนี่ยครับผมก็วิ่ง research ข้อมูลเองกันหมดเลย
ค่ะ
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้น
เรียกว่าถ่ายรายการก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เจอ
ใช่ครับก็ลุยงานกันนั่นแหละ
มีค่ะ
พี่ต้าค่ะที่บอกว่ามีการส่งผู้ใหญ่เข้าไปคุยกับพี่พลอยอันนี้ได้มีการพูดคุยกันบ้าง
คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีข่าวลือเยอะแยะ
ค่ะใช่
เยอะแยะมากมายนะครับไม่รู้ใครเป็นคนปั้นข่าวกันเนี่ยครับสร้าง
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวกันอยู่เยอะมากครับจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
คือ เหลือที่จะต้องสรุปว่าอะไรยังไงแล้วจะทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข่าวลืออันหนึ่งที่ผมอยากจะแก้นะครับ
อืม
ค่ะ
อยากจะบอกว่าผมคิดถึงลูกมากๆนะครับใครที่บอกว่าผมไม่รักลูกเนี่ยครับเข้าใจผิดมากๆ
อา ค่ะ อา
ใครเป็นพ่อลูกเนี่ยรู้กันทุกคนว่ารักลูกอยู่แล้ว
ค่ะอยากมีโอกาส
นะครับคิดถึง
ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือไลน์
แบบนี้
ยังครับยังเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
หาน้อง
ด้วยข่าวที่มันมีเนี่ยครับทุกอย่างมันกลายเป็นวุ่นวายมากจนแบบว่า พอเข้าไปมันมัวแต่แก้ข่าวกันเองเงี้ยครับมันยังไม่ได้คุยอะไรที่เป็นสาระกันอย่าง
ค่ะ
อา
เงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แทนที่จะต้องเข้าไปแก้ข่าวอะไรที่มันไม่ใช่ประเด็นอย่างเงี้ยครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งสร้างข่าวใหม่ดีกว่าครับจะได้คุยกัน
อืม มี
เหมือนฝั่งพี่พลอย
ง่ายหน่อย
มีโอกาสได้ FaceTime
ก็พร้อมที่จะพูดคุยกับพี่ปีเตอร์
หาน้องบ้างไหมคะคุยกับน้อง
ก็ไม่อะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า FaceTime เมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะต้องกลายเป็นแก้ข่าว
อา
พี่เตอร์คะ
แก้ปัญหากันอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีคิวว่าจะเข้าไปคุยเรื่องนี้เมื่อไหร่คะที่บ้าน
เรียกมีคิวเลยเหรอครับ
แพลนว่าจะเข้าไปคุยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มีครับมี plan แต่ว่าตอนนี้พอมันกลายเป็นอะไรไม่รู้มันเยอะแยะไปหมดครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมรอเนี่ยครับเดี๋ยวแม่ผมจะมาเร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวจัดคุยกันแบบมีญาติผู้ใหญ่ด้วย
อ๋อ มีผู้ใหญ่
อา
นิดนึงอาจจะได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยครับ
ภายในเดือนนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในเนี้ยเร็วๆนี้ครับนะเดี๋ยวแม่ผมจะมาครับ
พี่ปีเตอร์คะคิดว่าทิศทางนี้จะเป็นไปในทางที่ดีหรือว่าอาจจะจบลงด้วยกัน
มันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวครับ
อืม
เหมือนว่าพี่พลอยก็พร้อมที่จะ
ก็คงอยู่กับอยู่
พูดคุยเปิดรับ
นี่ไปคุยกับเขามาใช่ไหม <laughs> เอางี้ครับเอางี้มันเป็นเรื่องระหว่างสองคนนะครับ
ไปสัมภาษณ์เขามา
ค่ะ
เป็นเรื่องระหว่างครอบครัวอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่อยากพูดอะไรที่มันจะพาไปผิดทางได้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อืม
อย่างแรกนี่ก็ต้องนึกถึงเด็กไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เรื่องปัญหาที่ผมมีระหว่างผมกับพลอยเนี่ยก็เดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์กันอีกทีอย่างเงี้ยครับ
อืม
โทษครับน้ำลายกระเด็น
ไม่
พี่ปีเตอร์คิดว่าความรักมันจะเยียวยา
คือตอนนี้เนี่ยครับยังไงก็ต้องนึกถึงลูกไว้ก่อนนะครับคือยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยที่มันไม่ได้คุยกันเนี่ยมันมีข่าวจากรอบนอกปั่นให้เรื่อง มันบานปลายไปเยอะอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะมีหลายอย่างที่มันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เกิดขึ้นข่าวมาจากไหนไม่รู้แล้วยังจะต้องมาแก้เป็นกลายเป็นว่าปัญหามันเพิ่มเติมครับ
อา ค่ะ อื มๆ
เพิ่มจากเดิมไปหลายเท่าอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งช่วยครับอย่าเพิ่งช่วยนะครับอย่าเพิ่งช่วยแก้อย่าเพิ่งช่วยลุมอย่าเพิ่งช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พี่เตอร์
เพราะมันมีอิทธิพลกับคนที่อยู่รอบข้างหมดเลย
ตอนนี้ยังไม่ต้องการผู้ใหญ่เข้าไปแก้ใช่ไหมครับ
พี่เตอร์ในความคิดของเราเราคิดว่ามันจะจบลงด้วยดีไหมคะในส่วนของเราเอง
ก็ จริงๆแล้วคือ สิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับลูกนะครับนั่นคือจะเป็นสิ่งที่มัน ลงตัวที่สุดนะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยคือมันก็อยู่ที่ว่ามันต้องมันจบอยู่ที่การพูดคุยกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อย่างตอนนี้มันมีข่าวลือ
ซึ่งดูท่าทาง
น้องเจอน้องครั้งสุดท้ายนานหรือยังคะ
เรื่อง
อะไรนะครับขอ
เจอน้องครั้ง
เจอน้อง
ทีละคน
อ่า
สุดท้ายนาน
นานครับเป็นเดือนแล้ว
อืมณตอนนี้ก็คือคิดถึงลูกอยากเจอลูก
โอ้ฝันถึงทุกวันน่ะ
เอออย่างก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือเกี่ยวกับบุคคลที่สามด้วยค่ะพี่เตอร์อยากจะชี้แจงไง
บุคคลที่3เหรอครับพิธีกรของผมเนี่ยเหรอ <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณมากนะรายการดังนั่งก่อนถ่ายเลยครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรครับ
เออแบบ <laughs> เขาแบบในข่าวอะไรเงี้ยค่ะ เออ อืม
เจอกันบ่อยไหมก็ต้องเจอกันบ่อยอยู่แล้วอันนี้เขาเป็นหุ้นส่วนรายการผม
อืม ค่ะอืม
อืม
แล้วก็เราต้อง plan ด้วยอย่างที่ว่าครับเขาเป็น biker ตัวจริง
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ขี่มาแบบว่าในประเทศไทยนี่เขาขี่มาเยอะแล้วหลายเส้นทางเขารู้จัก biker หลายกลุ่มเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เราเซ็ตโครงการกันอยู่เยอะมากในนามของรายการ
อืม
Ride with Me
อืม
อืม
ซึ่ง เขาก็จะมีศักยภาพในการที่จะดึงบิ๊กไบค์มาหลายๆกลุ่มเขารู้จัก
ค่ะ
อืม
หมดเงี้ยครับซึ่ง มันก็ความจำเป็นต้องเจอเขาบ่อยอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยอย่างที่ข่าวแบบเขียนลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับเขาเป็นพิธีกรนะครับเป็นพิธีกรและเป็นหุ้นส่วนรายการครับ
อืม
เออ
โอกาสที่ครอบ
แต่ว่าตอนนี้รายการได้
ได้ค่ะ
รู้จักชื่อกันหมดแล้วใช่ไหมรายการชื่ออะไรนะรายการชื่ออะไรนะ Ride with me ขอบคุณครับเนี่ยทุกคนรู้จักหมดแล้วสะกดถูกแล้วด้วย
เอ อจริงๆพี่แอนนี่เขาเครียดไหมคะพี่เตอร์
เขาเครียดแต่ว่าในช่วงก่อนเนี่ยผมบอกว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเพราะว่ามันแค่กลายเป็นต่อยอดแล้วมันจะกลายเป็นแก้ข่าวแล้วในเมื่อมันไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
อืม อืมอืม
อืม
ต้องรอพี่ต้องรอผมมาออกไปเป็นคนออกไปเคลียร์ไงอันนี้เขาออกไปเคลียร์มันแค่กลายเป็นเหมือนกับว่าพยายามจะอธิบายหรือว่าแก้ข่าว
ค่ะ อา
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีประโยชน์ไง
ค่ะ
อืม
อา
แต่เขาอึดอัดอย่างเงี้ย
อืม
มีโกรธผมในช่วงนี้บอกขอโทษใจเย็นก่อน
เออเออ เออ
อืม
มันอยู่ที่ผมจริงไง
งั้นคือต้องรอให้ทางคุณแม่มาคุยเคลียร์กันเร็วๆนี้ใช่
มีโอกาสเป็นไปได้
ครับผมก็คือถ้าคุยกันแบบว่าเป็นเรื่องเวลาอย่างเงี้ยมันโดยที่มันไม่ได้ทะเลาะกันง่ายๆมันก็คุยกันได้แต่ว่ามันพอเรื่องมันบานปลายไปแล้วนี่ก็คงต้องรอนิดนึงครับ
ไหม
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมคะที่ครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม
ก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนเคลียร์ครับ
อา
ค่ะ
นะโอเคนะขอบคุณครับ
อ่ะพี่เตอร์ถ้ามีใครฟังอยู่เสพข่าวอะไรอย่างเงี้ยพี่เตอร์อยากบอกอะไรเขาไงบ้างคะ
อยากฝากอะไร
ครับผมก็ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมโดนข่าวอะไรเยอะมากนะครับหนักมากนะครับจริงๆแล้วคุณรู้จักผมมา20 ปีคุณรู้อยู่แล้วผมดำเนินชีวิตด้วยเหตุและผลครับจริงๆแล้วข่าวทุกอย่างที่ออกไปนะคุณอย่าไปเชื่อทุกอย่างครับ
อืม
นะจริงๆแล้วผมก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกครับ20 ปีคงไม่ได้เปลี่ยนภายในค่ำคืนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ นะ
อยากฝากอะไรถึงครอบครัวไหมคะพี่เตอร์ทั้งลูกทั้ง
ก็
พลอยลูก
ค่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวหวังว่าได้เคลียร์เร็วๆนี้นะสำหรับ
ค่ะ
ลูกๆนี่ก็คิดถึงนะ
อืม